เดี๋ยวใส่หาแว่นก่อนน้องๆหลายคนก็ทักมาเนาะว่าประวันทําไมประวันไม่เคยอ่าถ่ายอ่าทำไมไม่เคยถ่ายอ่าโต๊ะทํางานให้ดูมั่งเลยน้องๆอ,อยากเห็นเลยคะ่ะเอาค่ะน่โต๊ะทํางานประวันเห็นไหมฮะเห็นไหม เห็นไหมเอะสกระปรกผ่านไปหมด <c oughs> เนี่ยสายเหตุที่ป้าไม่ค่อยเอาออกมาไม่ค่อยอให้เห็นโตทำงานเพราะวันเพราะอะไรเพราะว่าอาทุกอย่างอะ่ะกองอยู่บนโต๊ะหมดอะ่ะโอ้นะ <c oughs> หายข้องใจยังเออนะก็มีน้องๆหลายคนเพราะว่นขอดูโต๊ะทำงานเพราะวันหน่อยอืม โต๊ะทางานพ e r วันก็เป็นโต๊ะสแตนเลสคะ่ะโต๊ะสแตนเลสเนาะโต๊ะสแตนเลสอปมะก่อนเนี่ย p e r วันเก็บเข้าไปไว้ในห้องเก็บของเนี่ยโอ้หลายสิบปีแล้วนะนี่ p e r วันเพิ่งไปรื้อออกมาอืมก็เอามาใช้ได้ประมาณกับสองสามเดือนแล้วเนาะเออนะมันมันมีทั้งหมดสองโต๊ะสามสามสองสามที่นะั่นที่ p e r วันเป็นนั่งไลฟ์อยู่เนาะ วันนี้ก็อารมณ์ดีก็มาไลที่โต๊ะทํางานนะคะซึ่งก็กว้างขวางค่ะกว้างขวางสมัยก่อนประวันซื้อแค่เท่าไหร่อ2 0 0ดเหสอ2,008เนาะ 2008, นะโต๊ะนี้ก็ประมาณเกือบ20ปีแล้วอะโต๊ะทํางานประวันโต๊นี้อนะเพราะว่าสมัยก่อนประวันสั่งเขาทำ2,008เดี๋ยวนี้ไปถามเขาดูก็7,800ค่ะเพราะว่าเป็นสแตนเลสท,ทั้งหมดเลยนะหนึ่งสนิมไม่ขึ้นค่ะ เก็บไว้นานแค่ไหนก็ไม่เป็นไรปรวันก็อย่างนี้แหละเวลา,าซื้อของอะไรกระช่างปวันจะคิดไปถึงยี่สิบปีอ่ะการใช้งานน่ะนะแพงไม่เป็นไรนะคือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ใช้ก็เราสามารถเก็บไว้ในห้องเก็บของได้แต่ถ้าวันไหนที่เราจะใช้เนี่ยเราก็เอาออกมาล้างเช็ดถูให้สะอาดแล้วก็มาใช้ได้อีกเนาะก็วันนี้ประวันก็จะมาวางอ่าแนวทาง สูตรโคตรเจ๋งสูตรหุ้นค่ะสูตรหุ้นโดยเฉพาะนะคะสูตรโคตรเจ๋งนะคะก็จะเป็นสูตรใหม่ที่ประวันเรื่องสูตรเนี่ยประวันตั้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะเป็นอยู่ในช่วงทดลองถ้าสําหรับประวันเนี่ยประวันทดลองมาแล้วประวันหน้ามันผ่านแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่อันนี้ประวันเอามาให้น้องๆดูไงว่าเออสูตรประวันเนี่ยมันจริงเหมือนที่ประวันโฆษณาไว้ไหมจริงหรือเปล่าโกหกไหม นะก็เอามาให <choices> น้น้องๆดูก็เจ็ดวันพระวันบอกแล้วเนาะพระวันจะมาลงให้เนาะหลังจากเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวพระวันก็จะสลับสับเปลี่ยนให้อนะเนาะให้้อยมัง่งอ่าวันนี้ให้น้อยพรุ่งนี้ให้ลาวอ่าเมื่อลืนให้มาเลอ่าเมื่อลืนนู่นให้หุ้นอะไรประมาณเนี้ยก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะน้องๆขาฟังพระวันสักนิดเนาะพระวันก็อยากจะแนะนําก็มีน้องๆหลายคนมากที่ทักเข้ามาอ่าขอแนวทางหุ้นไทยหุ้นไทยฟังพระวันให้ดีๆนะคะ หุ้นไทยเนี่ยคือเป็นหุ้นที่ว่าคนล็อกง่ายที่สุดนะคะถ้าน้องๆไม่เชื่อประวันเนี่ยน้องๆลองเข้าไปดูค่ะบางทีเนี่ยมันหยุดแล้วเราดีใจมากเลยว่าเออเราถูกแล้วนะไม่ถึงประมาณห้านาทีอะ่ะมันดีดอ่ะมันดีดตัวไปออกเลขอื่นอย่างเงี้ยคือประวันประวันเนี่ยนะเซียนจนไม่รู้จะเซียนยังไงแล้วอ่ะนะเรื่องตัวเลขเนี่ยประวันไม่เคยไปเที่ยวเลยนะ หุ้นไทยในสมัยก่อนพ่อวันไปโดนมากโดนกินจนว่าโอ้โห,โหบอบช้ำอ่ะบอบช้ำแบบนี่หลังจากนั้นมาพ่อวันก็ศึกษานะเออทำไมไมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่าพอพ่อวันมาศึกษาหุ้นต่างประเทศหุ้นต่างประเทศเนี่ยเทปจะไม่มีล็อกเลยค่ะคือถ้าออกก็คือออกเลยเป้งนะแต่ถ้าจะดีดก็ดีดอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งวิสองวิแค่นั้นเองเขาก็จะดีดประมาณนั้นแล้วก็หุ้นเขาไม่ค่อยโดดด้วยเนาะถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะได้เงินใช้จ่ายรายวันนะ่ะนะป้าวันเอามาลงให้คือป้าวันเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีคือลงแล้วน้องๆต้องได้เงินแน่นอนนะคะก็เหมือนอาสูตรเนี้สูตรโคตรเจ๋งเนี <c> ่ย <oughs> ถ้าน้องๆที่สายหน่อยใช่ไหมคะน้องๆก็เอาไปหนอยกาชาตินะคะซึ่งประวันเองก็นั่งดูมานานแล้วนะประวันก็ไปจิ้มไว้ตลอดแลหละนอยกาชาติเนาะบางทีก็เข้าติดกัน 3- าสี่วันถ้าสองตัวอ่าสุดจับสองตัวหลุดก็เขาก็จะมาตัวเด่นเนาะมาตัวเด่นถามันหลุดไปเลยไหมไม่มีคะ่ะ ถ้าถ้าสองตัวเขาหลุดก็จะมาตัวเด่นนะคะตัวเด่นปวันไม่เคยหลุดค่ะนอยกาชาติค่ะถามว่านอยเย็นมาได้ไหมปะวันเอ่อถ้าสูตรนี้นอยเย็นมันมานั่นแนละแต่ว่ามันจะมาแค่ตัวเด่นค่ะนะนานๆถึงจะมาสองตัวสักทีแต่ส่วนมากเขาจะไปนอยกาชาติค่ะนะคะเอาค่ะก่อนจะไปดูเดียวทางก็มาฟังคําเตือนสักนิดเนาะคําเตือนคลิปนี้จัดทาเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อ ลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า18ปีขึ้นไปน้องๆก็ใช้วิจารณญาณน,นะคะแนวทางที่ประวันเอามาวางให้ทุกแนวทางเนี่ยซึ่งประวันเองก็ไม่รู้ค่ะว่ามันจะมาไหมแต่ประวันก็มั่นใจในสูตรของประวันเนะว่าทําออกมาแล้วเนี่ยก็คือมันก็เข้าตลอดอะค่ะก็เหมือนแนวทางหุ้นเนี่ยประวันก็เน้นให้แค่สมหุ้นเองก็จะมีนิเคอีเนาะ K e, มินิเคอี e, มีจีน e, มีห้างเซยงค่ะนะคะก็น้องๆก็ดูเนาะว่าน้องๆชอบอ่า VIP ก็ไป VIP นะคะชอบหุ้นธรรมดาก็ไปหุ้นธรรมดานะคะก็ไปเที่ยวกันเนาะก็ได้แล้วก็หยุดค่ะอย่างงกแต่จริงๆแล้วสูตรของป้าวันเนี่ยไปได้ทุกแนวทางของหุ้นนะคะไปได้ทุกแนวทางของหุ้นค่ะนะคะไปได้หมดนะคะ ถ้าน้องๆไม่เชื่อก็ลองดูค่ะลองดูนะไปได้ทุกแนวทางเลยเนาะอืมเอาค่ะอ่าเหมือนน้องๆอยากจะเข้ากลุ่มอ่ารวมนะคะกลุ่มรวมนะคะอ่อก็ทักไกลามาค่ะก็จะมีให้ทั้ง20กว่าแนวทางก็จะลงให้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะหนึ่งเดือนก็แค่200เองเนาะอืมเหมือนน้องๆไม่อยากเข้ากลุ่มชอบหาเลขหน้าช่องก็รอก่อนค่ะ ถ้าประวันว่างประวันก็มาลงให้แต่ถ้าวัดประวันไม่ว่างก็น้องๆก็ไปดูช่องอื่นก่อนนะคะเพราะว่าคนเนี่ยเขาลงให้เยอะค่ะลงให้เยอะเนาะเหมือนเลขอะไรก็ช่างถ้าประวันยังไม่ได้ลงให้ก็น้องๆก็ไม่ต้องคอมเมนต์มากดดันประวันหรือมาเร่งรัดลงให้หน่อยลงให้หน่อยนะคะประวันว่างเดี๋ยวประวันมาลงให้ค่ะแต่ถ้าประวันไม่ว่างก็คือไม่ได้มาลงให้นะคะนะคะถ้าน้องๆอยากได้เหมือนดังใจที่ว่า อ,อยากให้ลงให้ลงก็เข้ากลุ่มค่ะนะคะอืมเอาค่ะอันนี้ก็จะเป็นไอดียไลน์เนอะน้องๆสนใจส,สูตรโคตร,ร,คาาาร,รสูตรโคตรลับก็มีน้องๆหลายคนเนอะทักเข้ามาถามปวันเนาะปวันสูตรโคตรลับของประวันเนี่ย เน้นหนักคือแนวทางไหนปวันเน้นอยู่ที่รัฐบาลไทยนะคะลาวค่ะแล้วก็ฮานอยนะคะเข้าทุกงวดค่ะก็จะมีสีเลขคดของปวันเนี่ยเข้าทุกงวดอันนี้จากที่ว่าน้องๆที่ว่าเคยซู้สูตรปวันไป่นะคะน้องๆเขาไปลงนอยค่ะไปลงนอยน้องๆเขาก็บวกปวันมา หนูจับแค่โคดประวันสี่ตัวค่ะวินปังมากประวันก็เยอะค่ะเยอะมากนะอันนี้ก็เอาตามที่ว่าน้องๆเขาซื้อไปแล้วเนี่ยคือเข้ามาบอกประวันน่ะเนาะอืมนะอันนี้ก็จะเป็นสูตรโคดเจ๋งนะคะสูตรโคดเจ๋งสูตรใหม่ประวันตั้งเสร็จแล้วประวันทดลองมาแล้วแต่บางบางสูตรเนี่ยประวันก็ได้ทําแล้วก็เอาไว้ซื้อเอง นานแล้วแต่ว่าตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอยู่อีกหนึ่งสูตรคือสิบสองสูตรเช่นกันนะคะก็น้องๆจะได้มีตัวเทียบอะเนาะว่าเออมันชนตัวไหนก็คือให้เราเอาตัวนั้นที่ประวันทําออกมาให้หลายสูตรนั้นคือชนตัวไหนให้น้องๆเอาตัวนั้นค่ะนะคะมันจะปังกว่ากันเยอะเนาะอืมคือความมั่นใจอ่ะ ก็มีน้องๆหลายคนนะประวันประวันเอาสูตรทดลองเนี่ย <c oughs> ขอโทษค่ะมันลงอย่างเงี้ยแล้วถ้าหนูเอาไปเที่ยวเนี่ยมันจะได้เงินไหมก็ประวันก็บอกแล้วไงคะพอถูกแล้วบนมันได้แล้วน้องๆก็หยุดค่ะไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนน้องๆจะไปเอาจากอาจารย์วิเศษวิโสขนาดไหนเนี่ยมันก็จะเข้าแค่สองสองครั้งหรือสามครั้งนะคะ แต่ถ้าว่าความมั่นใจคือได้แล้วเราหยุดค่ะแต่พรุ่งนี้เอาใหม่นะคะแต่ถ้าน้องๆไม่หยุดเนี่ยมันก็หมดค่ะอืมสุดโคตริริงทอดอทดทดทดลองสูตร ขียนติดตรงนี้ก็ได้นะวันที่ น้องคนไหนอยากได้เงินอยากได้เงินใช้รายวันก็ตามมาค่ะถ้าไม่ชอบแนวทางที่ประวันลงให้วางให้ก็ผ่านนะคะลองไปดูอาจารย์ท่านอื่นค่ะ เหมือนน้องๆที่เคยติดตามเอฟซีเก่าปวันหลายๆคนเนี่ยติดตามปวันมาเนาะก็ปวันก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ยังติดตามปวันอยู่เนาะเออยังคิดถึงปวันอยู่ปวันก็ยินดีต้อนรับทุกทุกคนค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะปะวันก็จะพยายามค่ะพยายามเนาะ พยายามหาสิ่งที่ดีๆเนี่ยมาให้นะคะมาให้น้องๆได้มีเงินใช้จ่ายนะคะประวันถ้าประวันเอาแนวทางไหนมาลงให้ก็หมายถึงน้องๆเนี่ยได้เงินชัวรล้านล้านและล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ถ้าเล็ดแนวทางไหนที่เอามาลงให้มันไม่ชัวเนี่ยประวันก็ไม่ค่อยเอามาลงให้ค่ะนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เงินอะไปแล้วเราเสียเงินเราจะไปทําไมเราจะไปเที่ยวทําไมอะใช่ไหม เออเที่ยวแล้วเราต้องมีเงินกลับบ้านรู้ไหมเออพราะวันเนี่ยเป็นแม่ค้ารู้ไหมในเมื่อเงินเนี่ยออกจากกระเป๋าพรอะวันแล้วเนี่ยพ่อะวันต้องได้กลับรู้ไหมพ่อะวันต้องได้กําไรคะ่ะทุกๆุกอย่างอ่ะที่พ่อะวันทําการค้านะถ้าพรอะวันลงเงินแล้วพราะวันต้องได้คะ่ะต้องได้กําไรถ้าไม่ได้กําไรอะ่ะอย่าไปลงคะ่ะเออให้เงินมันนอนอยู่ในกระเป๋าสบายๆนะ ให้น้องๆดูนะน้องๆคนไหนที่ชอบชื่นชอบสูตรจะซื้อเก็บไว้ก็ได้วันนี้ไม่ทําวันนี้ไม่อยากทําวันนี้ยังสาวอยู่เออยังไม่สนใจวันหน้าถ้าอายุมากๆเหมือนปวันเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเอะเราจะทําอาชีพอะไรดีน่อลูกให้ก็สงสารลูกเราเหมือนปวันนี้ไม่ใช่ลูกไม่ให้นะลูกๆให้ทุกคนค่ะแต่ปวันก็ไม่อยากเอาอ่ะของลูกๆอ่ะนะปะวันไม่อยากเอารู้ไหม เราหาเงินใช้เองค่ะหาเงินใช้ใจ่ายเองคือพูดง่ายๆไม่อยากเป็นภาระของลูกนั้นเดี๋ยววันพูดแล้ววันเขียนผิดเขียนถูกละมันเราแก่ตัวมาแล้วเนี่ยเราสามารถทําอยู่กับบ้านได้ <c oughs> หนึ่งไม่ต้องตากแดดค่ะนะคะสองอ่อเราอะ่ะ ไม่ต้องเที่ยววิ่งไปหางานอยู่ไม่ต้องมีใครมาจิกหัวเราใช้อยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ป้าวันเนี่ยไม่ชอบมากที่ไปเป็นลูกน้องใครนะป้าวันไม่ชอบให้ใครมาจิกหัวป้าวันหรู้ไหมเอออ่าเหมือนอย่างกับน้นองๆ้องเนี่ยเออไม่ทําไม่อยากทําลงยู u b e ซื้อไว้ทําเองเพราะว่ามีเอฟซีหรือว่ามีอ่าสมาชิกป้าวันเยอะมากบางทีเขาก็ซื้อหุ้นไปแล้วซื้อสูตรไปแล้วนะ เขาก็ออกค่ะออกจากกลุ่มเขาไปทําแล้วก็ซื้อเองนะเออนะแต่เหมือนน้องๆบางคนก็ซื้อแล้วก็ยังอยู่ในกลุ่มก็มีนะคะซื้อเก็บไว้เนี่ยคือไม่เสียค่ะวันข้างหน้าเหมือนน้องๆทํางานอยู่เออปลดกเกษียณแล้วอะไรแล้วเนี่ยเออเราได้มีสูตรที่แม่นยําทําซื้อเองซื้อเราเองเราม่ต้องไปง้อใคร ซื้อเก็บไว้มันไม่เสียเพราะวันก็บอกนะสูตรปพระวันอะแต่ละสูตร้องๆใช้จน่นวตายไปแล้วเกิดใหม่ตายไปแล้วเกิดใหม่อีกสามภพสามชาติก็ยังใช้ได้ค่ะเพราะว่าสูตรของประวันแต่ละสูตรเพราะว่าพวกนี้จะเป็นสูตรที่ประวันเรียบเรียงทํากันเลขประจําวันทํากับเลขทักษะทุกสูตรที่ประวันตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ย แม่นเป๊ะปังเพราะว่ากลัวผู้วันจะตั้งออกมาเป็นสูตรอย่างนี้ได้ก็คือผู้วันเนี่ยศึกษาเป็นปีๆค่ะไม่ใช่ว่าประวันตั้งวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ประวันออกขายไม่ใช่ปูะวันต้องดูแนวทางว่าเออมันไปได้ไหมมันผ่านไหมอะไรไหมนะคะซื้อทิ้งไว้ไม่เสียหรอกน้องขา สูตรที่ว่าเออมันแม่นแล้วมันปังแล้วไม่หลุดแล้วเนี่ยหายากค่ะสูตรหน้าซองช่องอ่ะที่คนอื่นมาให้ก็เยอะค่ะเยอะมากนะแต่มันจะปังไหมอ่อใช้ไม่กี่งวดเอาหลุดราวมะ มีเอฟซีประวันหลายคนนะไม่ว่าจะอยู่อ่าต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ไหนเนาะโคสั่งสั่งซื้อมาน้อ,นนองๆอยู่ต่างประเทศอะ่ะส่งไม่ได้อะเพราะว่าค่าส่งมันแพงเนาะก็จะถ่ายลงลายเลยค่ะถ่ายถ่ายแล้วก็ส่งไปทางลายน้องๆเขาก็จะเอาไปปิ้นเองที่ต่างประเทศเนาะเยอะมากสั่งเข้ามาซื้อของประวันเนาะสูตรโคตรเจ๋ง ที่ยี่ิบหกใช่ไหมวันนี้ก็เหมือนน้องๆที่อยู่ในกลุ่มพปวันก็เช่นกันไม่ว่าปะวันจะขายออกมากี่สูตรคือน้องเขาซื้อไปหมดนะวันข้างหน้าพบตัวปวันเองเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วไม่รู้เมื่อไหร่ตายหานอ,อยู่มานานแล้ว <laughs> พูดไม่เพาะเลย <laughs> อันนี้เรื่องจริงอยู่มานานแล้วอ่ะสูตร สูตรที่ว่าแม่นยำนะไปปังมาได้ใช้ได้จนถึงสามสี่ชาติเนี่ยหายากคะ่ะน้องๆค่ะเพราะว่าไม่มีอาจารย์ท่านไหนอะ่ะที่ว่าเขาจะโอออกมาปล่อยเหมือนป้ะวันเนาะป้ะวันนี้ก็อยากจะให้สูตรปร้ะวันเนี่ยอยู่คงที่ตลอดไปนะก็เหมือนน้องๆคอมเมนต์เข้ามานะถ้าป้ะวันไม่อยากให้สูตรปร้ะวันสูญหายไปทําไมป้ะวันไม่ลงให้ฟรีอะ่ะอืมรอก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ประวันไปร้านค้าเนาะเหมือนน้องๆที่คอมเมนต์เข้ามาทำไมไม่ลงให้ฟรีสูตรเดี๋ยวให้ร้านค้าหรือว่าใครก็ได้ที่ใจบุญเนาะ,นะส่งกระดาษนะคะส่งกระดาษมาให้ประวันส่งปากกาส่งลิปควิกนะคะแล้วก็มาจ่ายค่า WiFI ให้ประวันเนาะบอเดี๋ยวประวันลงให้ฟรีเลยค่ะเนาะ โอเคไหมค่า Wi-Fi ประวันเนี่ยเดือนหนึ่งห้าหกพันค่ะนะคะประวันไปลงฟรีให้สูตรโคตรเจ๋งเนาะเออบางคนก็คอมเมนต์แม่น่ารักมากไม่อยากให้สูตรสูญหายก็ลงให้ฟรีสิ เอาเนี่ยเขาเรียกว่าพูดเอาแต่ได้นะเออสูตรโคตรจริงทดลงสูตรเอาค่ะ น้องๆรีบเอานะคะหนึ่งอาทิตย์ค่ะเพราะวันจะมาลงให้เนาะใครที่ชื่นชอบนอยก็เหมือนที่ป้าวันบอกนะคะถ้าตัวเด่นเนี่ยมันหลุดยากค่ะเนาะก็ส่วนมากกาชาตค่ะนอยกาชาตินี้จะเข้าดีมากเลยอืมนะเอาค่ะแคปค่ะพูดมากแล้วป้าวันก็เบื่อตัวเองป้าวันจะไปแล้ะเผื่อน้องๆจะได้ไปลงนิเคอีกมั้งเนาะนิเคอีกเอาก,กี่โมงนี่ตอนนี้กี่โมงแล้ว กว่าประวันจะลงให้8โมงกว่าโอ้ยทันทันลุยทันเยอะแยะเอาค่ะแคบค่ะประวันจะไปแล้วเนาะก็ยังไงก็ให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะก็เดี๋ยวอาจจะเป็นคืนนี้นะเดี๋ยวประวันจะลงให้เดี๋ยวประวันอสองตัวบนสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างประวัน <c oughs> อัดคลิปไว้แล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ลงอาจจะเป็นคืนนี้นะ แล้วเดี๋ยวหลัก1 0บบนหลัก10บล่างเดี๋ยวพะวันจะอัดคลิปให้ค่ะอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเมื่อลืนนี้เนาะเดี๋ยวคืนนี้จะลง2ตัวของรัฐบาลให้สองตัว3ามตัวของรัฐบาลให้นะคะอันนี้ตอนเช้านี่ก็ไปหาทุนก่อนเพื่อเอาไปไปเที่ยวรัฐบาลนะอ่ะแคปค่ะพะวันจะไปแล้วยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ